สวัสดีค่ะ การได้เห็นนักฟุตบอลที่เติบโตมาจากเอ่อชุมชนตัวเอง แล้วกลายเป็นคนสำคัญของสโมสรที่เชียร์มาตั้งแต่เด็กนี่ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะกับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนี่ เรื่องแบบนี้มันยิ่งกินใจแฟนบอลเข้าไปใหญ่เลย
อืม มันเหมือนเป็นความฝันของแฟนๆเลยเนาะ
ครับผม แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคนที่เป็นแบบนั้นจริง ๆ ก็คือ Trent Alexander-Arnold
นักเตะที่เหมือนเป็นตัวแทนสโมสรเลยนะคะ
ใช่ครับ คนที่เส้นทางชีวิตนี้ผูกพันกับ Anfield แบบลึกซึ้งมากๆ ข้อมูลที่เราไปรวบรวมมา โดยเฉพาะที่ตามดูเส้นทางเขาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ มันน่าสนใจมากครับ
งั้นวันนี้เรามาลองดูกันค่ะว่า เด็กหนุ่มจากเวสต์เดอร์บี้คนเนี้ยเขาก้าวผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมาเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลได้อย่างทุกวันนี้ มีจุดเปลี่ยนอะไร หรือว่ามีแง่มุมไหนที่น่าสนใจในช่วงแรก ๆ บ้าง ที่ข้อมูลต่างๆ เขาบันทึกไว้
ได้เลยครับ เริ่มจากข้อมูลเบื้องต้นก่อนเลยเนาะเทรนต์เกิด เจ็ด ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด
ค่ะ
ครอบครัวก็มีความผูกพันกับฟุตบอลอยู่แล้ว แต่จุดที่แบบน่าทึ่งคือ เขาเข้าระบบเยาวชนของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุแค่ หก ขวบเองครับ
ฮะหกขวบ โห นี่คือโตมาในสโมสรจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เติบโตฝึกซ้อมอยู่ที่เมลวูด สนามซ้อมเก่าแก่ที่เป็นตำนานของสโมสรเลย
ผ่านการฝึกฝนที่นั่นมาตลอด แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลค่ะ คือเรื่องตำแหน่งการเล่น ที่เหมือนว่าเขาไม่ได้เริ่มที่แบ็คขวาตั้งแต่แรกหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ ข้อมูลที่เราดูมาหลายแหล่งบอกตรงกันว่า เขาเริ่มเล่นเป็นกองกลางก่อน
เอ้าเหรอคะ
ครับ ก่อนที่จะถูกโค้ชในทีมเยาวชนน่ะ ขยับตำแหน่งให้ในภายหลัง
อืม อันนี้น่าสนใจ มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยเนาะ ทั้งการปรับตัวของนักเตะเอง แล้วก็มุมมองโค้ชด้วย
ใช่ครับ อาจจะเห็นศักยภาพบางอย่าง หรือว่าตำแหน่งนั้นมันเหมาะกับทีมมากกว่าในตอนนั้น
แล้วการที่เขาต้องปรับตำแหน่งเนี่ย มันส่งผลต่อมุมมองที่คนอื่นมีต่อเขาในช่วงแรก ๆ ด้วยไหมคะ เพราะเหมือนมีข้อมูลบอกว่าเขาไม่ได้ถูกมองเป็นดาวรุ่งที่แบบโดดเด่นมาแต่ไกลเลย
มีส่วนครับ มีส่วนแน่นอน
มีคำถามเรื่องความสามารถโดยเฉพาะเกมรับ ถึงขั้นว่าดีพอหรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือข้อมูลหลายแหล่งก็ยืนยันว่า เขาไม่ใช่คนที่แบบฉายแววโดดเด่นเหนือใครมาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ทุกคนที่มองเห็นศักยภาพจริง ๆ ของเขา
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง แล้วก็ก้าวข้ามคำถามเหล่านั้นมาได้เนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการวางบอลหรือวิสัยทัศน์การอ่านเกมอย่างเดียวนะครับ
แล้วคืออะไรเหรอคะ
มันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่า ข้อมูลย้ำบ่อยมากว่าเขามีหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้
พอพูดถึงเรื่องหัวใจนักสู้นี่มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับความมุ่งมั่นของเขาที่บอกว่าเขาซ้อมหนักมาก
ใช่ใช่ได้ยินมาเหมือนกัน
แบบมักจะอยู่ซ้อมต่อจนเป็นคนสุดท้ายเสมอเลย เหมือนเขารู้ตัวว่า เออ ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนะ ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
อันนี้สะท้อน work ethic ที่สุดยอดมากครับ คือจรรยาบรรณในการทำงานความขยัน ความทุ่มเท ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็เน้นย้ำมากๆว่า นี่แหละคือปัจจัยสำคัญเลย ที่ผลักดันให้เขาพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุด
ไม่ใช่แค่พรสวรรค์อย่างเดียว
ถูกต้องครับ มันคือพรแสวงที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองจริง ๆ จนกระทั่งโอกาสสำคัญมันมาถึง
โอกาสที่ว่าก็คือปี สองพันสิบหก ใช่ไหมคะ การได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ครั้งแรก
ครับ เกมลีกคัพเจอสเปอร์ส
จำได้ค่ะ ตอนนั้นก็เป็นที่พูดถึงกันพอสมควรเลย แหล่งข้อมูลต่างๆ ก็ชี้ตรงกันว่าเกมนั้นแหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เส้นทางอาชีพเขาเปลี่ยนไปเลย
เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ครับ หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ สร้างชื่อขึ้นมา
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีที่แฟนบอลมองเขาเนาะมันมีความผูกพันแบบพิเศษ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เพราะเป็นเด็กท้องถิ่น แต่เหมือนกับว่าเขาคือเอ่อตัวแทนของแฟนบอลในสนามนะครับ ความรักสโมสรที่เขามีมันส่งออกมาจริง
โดยเฉพาะฤดูกาล สองพันสิบแปด-สองพันสิบเก้า นี่ บทบาทเกมรุกฝั่งขวา ชัดเจนมาก
ๆ ชัดเจนสุดๆ ครับ กลายเป็นอาวุธสำคัญของทีมไปเลย
การขึ้นเกมจากแบ็คของลิเวอร์พูล โดยเฉพาะการวางบอลยาวหรือการเปิดบอลจากเทรนต์เนี่ยแหละ กลายเป็นแบบอันตรายสุดๆ ทีมหนึ่งในยุโรปเลยนะคะตอนนั้น
อิทธิพลต่อแท็กติกทีมชัดเจนมากครับ ความแม่นยำในการจ่าย การครอสบอลที่เฉียบคม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือความนิ่ง
ใช่ใช่นิ่งมาก
เล่นภายใต้ความกดดันสูง ๆ ได้ดีมาก ซึ่งข้อมูลที่เราศึกษากันมาก็วิเคราะห์ตรงนี้ว่าเยอะเลยครับ
แล้วถ้าพูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่จะขาดช็อตนั้นไปไม่ได้เลยนะคะ
ช็อตไหนครับ อ๋อ
ลูกเตะมุมเร็วที่เปิดให้ดิวอกโอริกิยิงบาร์ซ่าในแชมเปี้ยนส์ลีกไงคะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ลูกนั้นเป็นตำนานไปแล้ว
คืนนั้นมันสุดยอดจริง
มันเป็นโมเมนต์ที่แสดงถึงไหวพริบ ความกล้าตัดสินใจ ความเข้าใจเกมในเสี้ยววินาทีจริง ๆ ครับ สุดยอดมาก
ๆ ค่ะ
แต่ความเก่งของเขาไม่ได้มีแค่จังหวะนั้นนะ สถิติก็เป็นเครื่องยืนยันที่ดีเลย ข้อมูลระบุว่าเขาเป็นแบ็คขวาคนแรกในประวัติศาสตร์ PremierLeague แล้วนะ ที่ทำได้ถึง สิบสอง แอสซิสต์ในฤดูกาลเดียว
โห สิบสอง แอสซิสต์เยอะมากนะคะสำหรับกองหลัง
เยอะมากครับ แล้วที่สำคัญคือทำได้ สอง ฤดูกาลติดกันด้วยนะ
โห สุดยอดจริง ๆ ตัวเลขน่าทึ่งมาก มันแสดงให้เห็นเลยว่าบทบาทฟูลแบ็กยุคนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ แล้วความสำเร็จก็ตามมาเรื่อยๆ ทั้งส่วนตัวแล้วก็กับทีม
ค่ะ แชมป์ PremierLeague แชมเปี้ยนส์ลีก เอฟ เอ คัพสโมสรโลก
ครบเลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้คือเกิดขึ้นก่อนเขาอายุ ยี่สิบห้า อีกนะ
ใช่ครับ ด้วยเส้นทางด้วยคุณสมบัติพวกนี้แหละทำให้หลายคนมองว่าเขาคือภาพสะท้อนของ ดี เอ็น เอ ลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง
อืม ดี เอ็น เอ ลิเวอร์พูล
ครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆ มักจะเชื่อมโยงเขากับคำว่าความภักดี ความทุ่มเทแบบสุดตัว และก็จิตใจที่ไม่เคยกลัวความท้าทาย
แล้วก็มีอีกมุมที่น่าประทับใจมาก ๆ ที่เห็นในข้อมูลที่เรามีนะคะ คือถึงจะดังจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ เขาก็ยังผูกพันกับรากเหง้าตัวเองมากๆ
ครับผม
มีพูดถึงว่าเขากลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าด้วย
ไม่ใช่แค่กลับไปเยี่ยมครับ เขายังก่อตั้งกองทุนด้วยนะ เพื่อสนับสนุนโอกาสให้เด็กๆ เยาวชนในเมืองลิเวอร์พูล
โหดีจังเลยค่ะ
ครับ มันตอกย้ำความผูกพันกับชุมชนจริง ๆ มีคำพูดหนึ่งของเขาที่ผมว่ามันสะท้อนตัวตนได้ดีมาก จากที่เราเจอในข้อมูลนะ เขาบอกว่า ผมก็แค่เด็กคนหนึ่งจากเมืองนี้ที่อยากเห็นทีมของเราชนะ
อืม เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากนะคะ เป็นเรื่องราวการเดินทางที่น่าติดตามจริง ๆ จากเด็กในอะคาเดมี่กลายมาเป็นเสาหลัก เป็นสัญลักษณ์ของสโมสร มันคือการผสมผสานที่ลงตัวเนาะ ทั้งพรสวรรค์ การทำงานหนัก แล้วก็ความรักสโมสรที่ฝังรากลึก
ใช่ครับ แต่พอมองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเอ่อดูเหมือนว่าเรื่องราวบทนี้อาจจะกำลังเดินทางไปถึงจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
ยังไงเหรอคะ
เพราะว่าเนื้อหาที่เราอ้างอิงหลาย ๆ ชิ้นนะครับ เริ่มมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับอนาคตของเขา
อ๋อ
แล้วก็มีการทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า อาจจะมีการวิเคราะห์ถึงปัจจัยที่อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญในตอนต่อไป
นั่นสินะคะ มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันว่า อะไร อะไรคือสิ่งที่อาจจะผลักดันหรือทำให้ผู้เล่นคนหนึ่งที่มีความผูกพันกับสโมสรเหนียวแน่นขนาดนี้ ต้องมาถึงจุดที่ต้องคิดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอาชีพตัวเองได้
ครับ น่าคิดมากครับ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ค่ะ